ครับผม
เออ
เอาหวัดดีพ่อคำหวัดดีครับ
ครับสวัสดีทุกคน
ครับ
ครับสวัสดี
ครับผม เอาเป็นจังไดเกาะสองงวดที่แล้วว่างไดเกาะ
วันนี้ที่จะแก้ความฝัน จะไปตัดอ้อยอยู่บ้านทุ่มเด้อ
ครับผม
งวดวันที่ 1
ค่ะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมา
มันออกหยังอ่ะ 79 เต
สิแม่นติจำบ่ได้ตัวไหนคือแม่นบ่
หืม
79แล้วเนาะ
79คือหยังอ่ะ
ที่หนึ่งไหน
เอ้ยบ่ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาน่ะ
ปีใหม่ ปีใหม่เนาะ 79นะ
เออ มันสิมี 79
61
ข้างล่างอีก
61
61
เออ บัดนี้มาอีกบางหันมัน
อืม
ยังอ่ะ
7
90 90 09
09
09ล่าง
เออ 09ล่าง
036 บน
เออ เออแม่น036 063บน
เออบัดนี้สิแก้ความฝันให้แต่อยู่พุ่น
ครับ
อันที่มันออก 79
เออ
เออเดี๋ยวว่าสิว่าหาว่าตัว
เออ
ฝันได้อีหลี
ครับผม
พอ
อืม
พุ่นเราไปนอนอยู่บ้านหม่องตัดอ้อยบ้านทุ่มพุ่นละ
โอ้ เอาบ้านทุ่มของเก่าอ่ะ
เออหม่องนั้นพอสมัยไปเห็นนั่นละ
ครับผม
ตามฮอด
เออตามฮอดหม่องหมดแล้วเออ
เพื่อ FC เจ้านี่
เออ
พอมาบอก
เออ
ว่าอยู่ที่สามมือดีสี่มือร้าย
โอ้
ผิดกันอยู่แต่กับเมีย
โอ้
มันมานอนอยู่ที่พ่อผมก็นำติดตามเลย
โอ้
โอ้พ่อ
พ่อผู้เพิ่นเสียแล้ว
ครับ
โอ้เพิ่นนำเพิ่นเป็นห่วง
เออ
เป็นห่วง
โอ้
ให้ว่า คนอื่นนี่ผมไปทางใดนี่ ว่าพ่อผมเกิดใหม่หน้าตาผมก็
โอ้ว่ามาเกิด
ปานหนึ่งหนึ่ง
โอ้
11
คือกันหลาย
เออ
ครับ
คือกันก็พอไหล
โอ้
พิมพ์เดียวกัน
เออ
เราเลย
พิมพ์นิยม
เออ
บักหลาย
เออ
ว่ามันเป็นห่วงแท้
เออ
เป็นห่วง
เออ
จะเอาหยังว่าซั่นบ่า
เออเพิ่นถามอืมอืม
เอาที่เข้าไปอะ
นี่เอาจังไหน
เอานี่ออกก่อนบ่พ่อบ่เป็นหยังดอก
เอายับเข้าใกล้ๆครับบัดนี้เอาแห้งๆก็ได้เด้อพ่อเด้อ
พ่อจะบอกเลย
เออ
โอ้
79
ปาดโอ้
79 97เด้อ
โอ้
579
โอ้งวดที่มันออก
มันเดือนที่ผ่านมา
เอองวดออก 79
วันนี้พรุ่งนี้บัดบ่มีคนมักซื้อมักเลข
เออ
ก็คือว่าสมัยไม่เห็นเลยเหรอ
เออเออเออ
คันเป็นผมซื้อนี่
ค่ะ
โอ้
ผมมักคือจังไงย้ายอยู่เฮียน
เออ
ผมโดนมาสองงวดงวดมันก็90นี่
อ่ะ
ผมก็เจอแล้ว ผมเรียนเก้า เรียนเก้าย้อนหยังพอซื้อสร้างมาให้
โอ้
ซื้อสร้างมาให้ขี่ไปหาเลี้ยงคือว่าคือขั้วนี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าบัดลากตัวหนึ่งตาย
เออ
สร้างตาย
เออลูกมันตายขี่ลากไปสิไปฝังไปก็บ่มีหม่องสิฝัง
ขี่เอาแม่มันลากลูกมันไป
ครับ
ลูกสร้างตายตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
มันออกมานี่ผมก็นั่งเบิ่ง
อืม
ตกปุกลีกออกมามิ่งเว้ย
เออ
สร้างลูก
เออ
ดีใจเนาะเจ้าของก็เลย
เออ
ไปบ้ายเบิ่งอีหยังไอ้ห่วงมันขาด
โอ้
ห่วงขาดมันก็เลยตาย
อืมอืม
วันนี้ก็ไปพอสิพาไปหาหมองอยู่หมองเศร้า
เออ
เอาเสียกลาก
เออ
ขี่ไปหาหมองที่ฝังก็บ่มี
โอ้อืมพอค่ำก็เลย
บัดนี้ก็เลยว่าเด่นเก่า
อืม
หาใส่เอา เออ91 90อีหยังก็แล้วแต่หมู่เจ้าเด้อว่าซั่นบอก
อ่ะ
เขาเจ้า
ไปเบิด
อืมครับผม อืม
แต่เขาเจ้าว่าเอาเก้าอัน91
เออ
เขาเจ้าเล่น91
ส่วนมากมัก91
สร้างหน่อยสร้างหน่อย
เออเพิ่นสร้างน้อยมันตายดิเพิ่นบอกว่ามันตายเนาะคันว่ามันตายก็เป็นศูนย์บ่ล่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี่
เออ
สิแก้ความฝันเมื่อคืนนี่เด้อ
เออเอาบาทนี่ครับ
เอาล่าสุดบาทนี่
ล่าสุดครับผมอืม
แต่ว่าไอ้หาจับใส่เอาเด้อ
อ๋อ
เอาไปที่ไหน
เอา
ไปตึกแหกับหมู่
อืม
โอ้
ป่าว่าซั่นมือส่วนไปว่าซั่น
โอ้
จนนี่ล่ะ
เออโซนเสือเลย
ได้หอบเอา
หอบซะดิ
ปลา
ตัว
ปลาตายคือปลาเปลี่ยนมานี่
ปลาเป็น
ปลาเป็น
ทุกแนวปลา
ทุกแนวปลา ปลาขาวปลาขี้แข็งปลาขี้เดือด
เออ
แนวปลาคอปลาตัวละถ้ามีแข้ง
ปลากดปลากระแยง
โอ้สัมปะปิปลาว่าเถอะไป
เออแต่ว่าจะให้เป็นตัวเลขนี่ก่อยก็จักสิว่าจังไดพอสวัย
เออครับผมอืม
แต่อันนี้แก้ความฝันให้ฟัง
เออครับครับ
บัดนี้ผู้ตัวไปหาปลาว่าบ่ได้ปลาหลายแม่นบ่
เออ
มันมีพ่อใหญ่หนึ่งเด้อบัดนี้
เออ
ถือแหมา
โอ้
ถือแหมาแหแบบมันเป็นจังไดล่ะ คือจังไงม้วนสายไฟนี่แหมอันแหก็เลย
กลม
<laughs> ม้วนสายไฟลงไปลากน้ำห้วยนะ
ๆเออ
ปลาเขาแหเราโอ้ยคือปลาเขาตรงเขาอีหยังนี่
ปลาตอนส่วนเนาะตั้งมา
อืม
ปลา
เห็นว่าได้คักได้เนี่ย
อันว่าเศร้าไปใส่ปลาขนาดป้าหญ้าหลายๆนี่มึงเศร้าน้ำปลาหญ้าได้แต่ปลาล้วนๆเลย นี่แหละก็ ที่ผมมัน บวกตัวเลขนี่จักผมสิว่าจังไดจักผมสิให้ว่าจังไดแต่ว่าคือทั้งสองงวดที่ผ่านมานี่
โอ้ อืม
พอสวัย
โอ้ยจังเลยมันวะ
โอ้ย
อืม
ดังบึ้มเลยบ่พ่อ
โอ้
เกสเก้าผมบอกบ้านนั้นเขาถือว่าหน่อยเลยนะ
โอ้ถือวัดบ้าน
อันนั้นมันซิมเป็นตัวเลย
อืม เออ
บอกเป็นโตเลย
อืม แต่ว่าป่านี่ก็คักแล้วนี่เนาะป่าเต็มไป
อืม อืม
งวดหลังมานี่ก็เด่นเก่านี่ผม
ปั๊บ
เออ
ก็บอกว่า
อ่า
ขี่สร้าง
อืม
เก่านี่ยัดถิ่มเด้อหาใช้เอา
อืม
จักสิอยู่บนอยู่ล่างก็สร้าง
อืม อืม
อืม
หาใช้เอา
เออ แต่ว่างวดนี้ ฝันว่าไปหาป่าได้คักได้เนี่ย
มื้อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
อืม
ไปหาปลา
อ๋อ
ปลาเป็นหยังบัดนี้
เอา ปลาก็เป็นปลาจุด
<laughs> เออ
ปลาเป็นเป็ด
ปลามันก็คือปลาตัวที่
ป
ได้หอบ
ลาที่มันเป็นงูเป็น งูเป็นกล้วยไปได้ยังไงเนาะโอ้ยคุณพ่อเอ้ย
เออ เออ ปลาคือปลาตัวที่
ปลาก็เป็นปลาจะเป็นหยังไง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงไหน
เออ
เออเออ
บาทนี่ อืม
จังบ่บาดนี้
ฝันดีฝันดีฝันดีพี่น้อง
ฝันดีครับได้ปลาตลอด
อืม
จนเต็ม
เอ้า
เนาะ
บาดนี้ เรียกว่าตีว่าปลาเป็นหยัง
ปลาเป็นเป็ดเลย
ปลาเป็นแปด
ยังพอสิทางคุณ
อันนี้ก็บ่ทัน
เนี่ย
มาโดนแล้ว
เอียงอ่ะ
ที่
แต่พัดไปป้าอ้อยบ่เคยมันนอนหน้า
โอ้ ไปนอนสิ
นี่จะง่วงอยู่ไปนอนอยู่บ้าน
ไม่ต้องว่า
โอ้ง่วงนอนหน้า
ถิ่มต้องง่วงไปนะ
เฮ้ยยังบอกเฮียไหน
อืมเออไอ้ปลากันนี่
มีคนนอนเฝ้าอยู่
เออมีคนนอนเฝ้าไอ้ปลาแข้ง
เออ มีคนนอนเฝ้าให้อยู่
เออเออ
เออ
เออ
โอ้ย ยังมือคำกลางคืน น้องมือนี่แกล้งให้ก็
โอ
อยู่ในบ้านเด้อ
โอ
้ไฟสว่าง
้ ครับ
แกล้งจังปัง
อืม
เนี่ย
โอ
ครับผม
บ้านเดี้ยนไง
อืม
อืม
เอาบัดนี้พอคำว่าคิดว่าปลานี่ขั้นตีเป็นเลขตีเป็นหยัง
ตลอดเลย
ส่วนตัวส่วนตัว
เออส่วนตัว ชอบส่วนตัว
ผม จะเอา8558
นั่นน่ะโอ
85 58
้ ตรงใจครับแอดมินพอดีเลยป่ะ
อืม
ต้องมีอยู่แล้ว
เออเพราะว่ามันมีแห่มานำดิ
เออ
โอ
เออ้
แหเป็นหาบ่เนาะพ่อเนาะ
ว่าจะวางซั่นนั่นเห็นบ่
แหก็เป็นแหอีก
งวดที่ผ่านมา
เออ
เรียกทุกตูนในบ้านนี่แปดบ่มีขาย
เออ
โอ
เออ้ โอ้
บ่มีขายก็บ่ต้องซื้อตัวอื่น
เออเออ
เออ ซื้อ 90นี่ไปยังตี 09นี่ไปยังตี
อืม เออ ไปซื้อมัน
ผมก็บอกเลยว่า โอ้ยพูดเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
ดาวคุณรถว่าซั่นดอก
เออ
มันมาตี
ว่าใส่คักมันนั่นแล้ว
เออ
ผมเรียนเก้า
เออ
อืม
เอางวดนี้
แห่งว่าเจอพ่อค่ำละเสี้ยนล่มในระนาด
8558พี่น้อง
เออ
งวดนี้เด่นแปด ได้ปลา
อืม
ได้หอบใส่เสือเลย
ครับ
อ่า
เต็มเสือเลยบ่พ่อโอ้
เต็มเสือ
ไม่เต็มบุญแล้ว
ย ป้า
หาแนวสิใส่ก็บ่มี
โอ
แต่ว่าปลาละ
เออ
้
หน้าชนิดปลาหน้าเฮาอยู่ละพี่น้อง
ครับ
อืมโตเดียวโคโล
สารพัดปลา
อืม
เท่านั้น
ให้แคนเป็นแคนตัวนี้
อืม
อืม
อืมตันเมื่อคืนนี่ดินี่พี่น้อง
มื้อคืน
ก่อนที่ทีมงานเดินทางมา
เออ
โอ้
กันบ่ฝันคือบ่บอกบ่หยังไปเลย
แมนแมนแมน
บอก
เออ
พอสวัยกลับบ้านไปเลยกัน
เมื่อสติ
เนอะ
ข่อยบ่มีแนวทาง
ท่านบ่ฝันจะบ่บอกเด็ดขาด
เว้าไปบ่เป็น
โอ้
บ่ตรงๆเลย
เอ
อืม
อืมอันเพื่อจะได้ปลาหลาย
อ
เออ
เออ
เว้าไปบ่เป็น งั้นก็สิเว้าไปโอ้ยบ่จักสิขี้ตัวขี้โกหกอะไรจังไดเนาะ
เออ จะว่าตัวกัน
ซ้ำมันผมก็บ่เคยซื้อเลขซื้อหวย
เออ
เออ
สักครั้งเลย
เพราะว่าพ่อค่ำนี่บ่ซื้อเลขจักเทีย
อืมแต่ว่าฝันแม่นพี่น้อง
อืม แต่ว่าฝันแม่น
8558เอาไปเสี่ยงเอาไปฝันลองมึง มีโชคมีหมันก็อย่าลืมมีพ่อค้ำเพิ่น
นั่นล่ะ
เออติโท
โอ้งวดที่สามเลยพี่น้องเด้อ
อืม
หลังปีใหม่มาแสดงว่า
นี่เป็นงวดที่สาม
ปีนี้ แห้งเลยล่ะปีนี้ฝันแม่น
อืม
อืม
ขนาด
โอ้ยเนาะ
ค่ะ
ตรงกับใจมันบ่พอเอา
ก็ เหลือ
บาดนี้
หมกเหลือใจของหมู่เจ้า
เออ
เออถือให้ได้พ่อ
จะไป
เออ
เออ
แต่ตอน
เออ
ได้เห็นอยู่บ้านพุ่นเนา
เออ เอ
ถือให้
ะ
FC เฮานำแน่พ่อ
อจะมันบ่พอกันเนาะพอเนาะ
ออกตรงครับ
โอ้
เออ
นี่
ย
โอ้
ถือไว้ให้ FC เฮานำแน่พ่อเอาพ่อคำเด้อพี่น้องเด้อหาคุณน่ะใส่ละเจละจอมาพ่อค่อยไหลมาทางพี่เออให้เพิ่นเมืองนำให้เพิ่นพิจารณาเอา
เออ
โอ
เออ้
ยพี่น้องเอ้ย
เพื่อมีโชคมีหมัน
เอา แห่งว่าพอค่ำคักเนี่ยหาป่า
อืม
ได้กระรอกกระเดีย ซ้ำว่าน้ำเอาแห่มากแห่เป็นวงกลมเอาแห่คือเป็นวงกลม
อ่ะ
อืม
คือ
อืมพี่สำนีเพิ่นว่า
บ่ได้เกี่ยวกับแหกับเหอดอก
โอ้ที่
เจ๊เกี่ยวแล้วเจ๊
แต่ผมเอาให้ว่า โดนก็โดนบ่โดนก็แล้วไป
คือข่อยได้
โอ
คือข่อยได้แล้ว
้
8558 เท่านี้ล่ะ
บู๊
เออครับผมแขนเลย
ตัวอื่นผมบ่
เออ
นั่นเลย
บ่เกี่ยวถึงเลย
อืม
บ่ผมบรรยายให้บ่ถูกเลย
อืม เออ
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 8558
ไม่เกี่ยวกับเลขดัง
เออ
เออ
จำมันนะมัน8558บ้านเลขที่ของพ่อผมอยู่บ้านนั่น
โอ
พี่
นี่
โอ
ทุ่ง้นางงามตำเลียนี่
้โอ้
อืม
แขนเป็นแขนพี่น้องเอ
อ๋อ
ครับผมแขนเป็นแข้นของพ่อค่ำ
ย
ครับผมเอา
มันเป็นยังไง
ให้รวยๆน้ำกัน
เอาฝากต้อนให้พี่น้องที่ครับผม
นี่เป็นยังไงย่ามมันย่ามบัน
ครับผม
พอไหวบ่มาว่าซั่นน่ะ
เออ
เออ
โอ้ย
โอ้ยแกมันแขนคักแขนเนี่ยวะตี
ฟังด้วยกันครับ
อืมอืม
รวยรวยรวยค่ะ
เอา 8558
ขอบคุณนะคะจากพ่อคำนะคะ
โตเดียวของพ่อค่ำครับพี่ครับบ่เลขพ่อค่ำนี่บ่หลายตัวมีซ้ำนี่
อืม เงียน
แต่ละงวดละงวดนี่
อืม
บ่หมายว่าบ่เป็น10เป็น20บ่เป็น4เป็น5บ่แปลไปทางอื่น
อืม
เอา
อืม
บ่เป็นไงงวดลงหันก็ ว่า
เออ
ดีไรล่ะคือยังเลขลอตเตอรี่ตั้ง7ตัว
โอ้ อันนั้นวิทยุบอก เออมาจังไหนวิทยุก็ได้ก็บอกคักบอกแน่เว้ย
โอ้ ยายอยู่เฮียนก็เราก็โดนไปเอาหน่อยเด้อ
เออ
อืม
เราเน้นเอาตัวท้ายเนาะ
อืม
โอ
เออ
เราซื้อ้ 3ประตูเนาะ
ครับ